ขับสบาย ขับสนุก ประหยัดน้ำมันครับ ผ่อนสบายๆที่ หกพัน บาทเท่านั้น ตอนนี้เราอยู่กันที่ ที อาร์ คาร์ เสรีไทยนะครับผมเข้ามาแล้ว ฝากกด Subscribe ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ ที่สำคัญเลยกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้เราด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นะฮะ และตอนนี้เราอยู่กับ Hilux Revo ครับผม สองจุดสี่ J Plus นะครับ ตัวนี้มาในรูปแบบของ Z Edition ด้วยอ๋อ จะสวยแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย ค่อยๆดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ พี่ๆทาง YouTube นะครับผมอยากจะดูรถรุ่นอะไรนะฮะ ไม่จำเป็นต้องเป็น Revo อย่างเดียวเนาะเรามีให้เลือกมากมายเลยนะครับผมเดี๋ยวตากล้องเข้าไปดูใกล้ๆได้เลยนะฮะ ใครที่บอกว่ากำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับผมตัวนี้ตอบโจทย์มากๆสำหรับ Revo สองจุดสี่ Smart Cab J Plus นะฮะ Z Edition ปี สองพันสิบเก้า ครับผมคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นครับผมราคานะฮะเล้าๆเลยนะพี่นะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมและผ่อนสบายๆที่ หกพัน บาทเท่านั้นครับพี่คันนี้นะครับขับสบายขับสนุกที่สำคัญเลยนะฮะประหยัดน้ำมันครับพี่โอ้โหสวยๆแบบนี้ปี สองพันสิบเก้า ให้อะไรมาบ้างครับผมหรือว่า ในวงการเนาะในวงการเขาจะเรียกว่าเป็นหน้าร็อกโคอ่ะเขาจะมีหน้าหมูหน้าร็อกโคโอ้โหมีหลายหน้าเลยเลยนะครับผมเหมือนซูชิเลยเนาะมีหลายหน้าแวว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 ที่ผมมุกนะแล้วก็ใส่ซาวเองด้วยมาดูรถดีกว่าพี่เฮ้ยนี่ไฟหน้าสวยๆแบบนี้ครับผมมาพร้อมกับตัวโลโก้ Hilux นะครับด้านในนี่เขาฝังไว้ด้านในเลยนะพี่นะ ปี สองพันสิบเก้า นะครับรีโวคันนี้นะ มาที่ไฟหน้านะครับผมไฟหน้าดวงใหญ่ๆเป้งๆแบบนี้กับหลอดฮาโลเจนนะครับผมแล้วก็ไฟตัดหมอกก็มีมาให้แล้วโอ้โห หล่อเหลาเอาการนะฮะตัดโครเมียมด้วยนะครับเรียกได้ว่าเขาไม่ได้แบบว่าเอาไว้ใช้งานอย่างเดียวนะคือเอาไปแต่งหล่อๆกันก็ได้นะครับสำหรับวัยรุ่นก็ดีนะฮะหรือว่าพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถกับเราได้นะอ่ะรถสวยๆแบบนี้นะครับคู่มือประวัติเช็คศูนย์ book service มีให้หมดจ้ะพี่อ่ะตัวนี้ได้เป็นล้อกระทะจากโรงงานนะครับผมนอกเหนือจากล้อผมอยากให้ดูอะไรรู้ไหมพี่ผมอยากให้ดูนี่ด้านในนะครับผมด้านในซุ้มล้อครับผม นี่มองเข้าไปลึกๆเลยนะฮะ ถึงถ้าเป็นรถใช้งานหนักๆหรือว่ารถใช้ต่างจังหวัดบ่อยๆเนี่ยจะมีคราบของดินแดงนะฮะผมแล้วก็พวกเศษดินต่างๆเนี่ยจะฝังอยู่ตรงเนี้ยแล้วยิ่งเป็นรถกระบะด้วยก็คือจะใช้งานหนักใช่ไหมพี่แต่คันนี้นี่คือข้างในนี่สะอาดเลยนะครับผมปี สองพันสิบเก้า ปีนี้ปีอะไร สองพันยี่สิบสี่โอ้โห เหลือๆครับพี่ก็เรียกว่า เป็นรถที่คุ้มค่านะฮะแล้วก็ประหยัดใช้งานได้จริงนี่มาดูกันที่กระจกมองข้างกันบ้างนะฮะ เขาก็ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผมเป็นโครเมียมครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นสีดำด้านครึ่งหนึ่งนะครับผมตรงกลางแทรกไว้ด้วยไฟเลี้ยวนะฮะนี่เขาก็มีมาให้นะเออ ใครที่บอกว่าอยากจะดูแบบค่อยๆดูไปละเอียดละเอียดนะครับผมค่อยๆดูมาดูคลิปนี้ได้เลยนะฮะหรือว่าจะกดไลค์กดแชร์เก็บไว้ก็ได้ว่างๆมานั่งดูกันนะพี่เหมือนอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับว่าคันนี้เป็นตัว Smart Cab ด้วยนั่นหมายความว่าเราเปิดแคปกว้างๆได้เลยนะครับเก้าสิบองศาแบบนี้นะฮะโอ้โห ข้างในครับกล้องเข้าไปได้เลยครับพี่ ข้างในอันนี้เบาะผ้านะครับเราได้เป็นเบาะผ้าเนาะเบาะผ้าจากโรงงานเลยแล้วก็ร่องรอยการใช้งานเนี่ยน้อยมากๆสภาพนี่คือผมตีไปเลยว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะภายในนี่คือแบบโอ้โหแจ่มแจ่มตังตังใช้คำว่าตังตังได้ไหมเนี่ยโอ้โห อ่ะมาดูกันที่ เลขไมล์กันบ้าง ให้ดูกันไปใกล้ๆเลยนะฮะสำหรับ เลขไมล์คันนี้ หกหมื่นสองร้อยสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นครับพี่ปี สองพันสิบเก้า นะฮะคันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับอยากจะให้พี่ๆเนี่ยเดินดูรถไปพร้อมๆกับเราเลยนะฮะใครที่เป็นลูกค้าของ ที อาร์ Car เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเวลาที่เราเข้ามาเนาะเราก็จะมีเจ้าหน้าที่มาคอยพาดูรถนะครับผมให้คำแนะนำนะครับที่อาคารของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะครับพี่มีสองสาขาด้วยกันนะลองพิมพ์หากันได้นะครับผมหาไม่ยากเลยนะฮะนี่อ่ะกลับมาที่รถคันนี้กันดีกว่านะครับตัวนี้เป็น Z Edition ด้วยนะอ่าและเป็นแคปแบบนี้ก็แสดงว่าตัว Max Liner ด้านหลังเนี่ยขนของได้เยอะครับผมกว้างๆเลยนะฮะเดี๋ยวให้ไปดูสภาพกันหน่อยดีกว่านะครับผมร่องรอยการใช้งานของ Max Liner คันนี้อ้าวพี่ๆให้กล้องไปดูใกล้ๆเลยครับนี่ ร่องรอยมีฝุ่นนะอันนี้ที่ขาวๆนี่คือฝุ่นนะเนี่ยเนี่ยดอกย่งดอกหญ้านะไม่ใช่แบบร่องรอยการใช้งานเลยนะไม่มีขวดไม่มีถลอกเลยนะพี่ อ่ะใครดูอยู่ใครที่กำลังดูอยู่ในช่อง TikTok ตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าราคาเนี่ยพิเศษจริงๆนะพี่นะอ่ะติดต่อกันเข้ามานะครับที่ ที อาร์ Car นะฮะวางเงินดาวน์เนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับโอ้โห สวยๆเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังอ่ะพี่ดูดิ ร่องรอยการใช้งานแม้กระทั่งที่เหยียบนะครับผมบันไดเหยียบขึ้นนะครับผมด้านหลังก็ร่องรอยการใช้งานน้อยมากๆนะพี่นะค่อยๆดูกันอย่างละเอียดได้เลยนะฮะคันนี้ ป้ายทะเบียนนี่เอาไปด้วยเลยนะพี่ สองทอผู้เท่ารอเรือเก้าหนึ่งแปดแปดนะฮะใครที่แบบว่ามีเลขมงคลของตัวเองอยู่เฮ้ยเลขโดนใจหรือเปล่านะครับผมถ้าเลขโดนใจมาจัดไปเลยพี่คันนี้เอาไปใช้งานเอาไปหาเงินหาทองได้นะฮะเดี๋ยวมาดูด้านนี้กันบ้างนะครับ มาดูอีกด้านกันบ้างสำหรับด้านคนนั่งข้างๆเนาะด้านซ้ายนะครับ นี่สวยแบบรอบด้านเลยนะพี่นะสวยแบบโอ้โห เงาตาแตกนะครับแล้วคันนี้สีขาวสะอาดมากครับพี่ อ้าวให้ดูกันอีกสักรอบหนึ่งนะฮะเวลาเราเปิดแคปแบบนี้นะครับขึ้นไปนั่งก็ ง่ายนี่เลยเราไม่ต้องแบบว่าไปพับเบาะด้านหน้าอะไรแล้วก็ตัวเบาะพี่อันนี้เข้ามานั่งเนี่ยด้านหลังเนี่ยเขาเป็นเบาะหุ้มหนังไปแล้วนะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาหุ้มหนังไว้แล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าเบาะยังนิ่มอยู่เลย แล้วก็ยังฟูยังเต็มอยู่นะครับผมเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะพี่นะ โอ้โห ภายในห้องโดยสาร ให้ดูนี่สติกเกอร์สติกเกอร์ที่กันแดดนะครับผมยังอยู่เลยนะพี่สติกเกอร์ที่กันแดดนะฮะแล้วก็ระบบไฟต่างๆนะครับ ตัวนี้นี่สมบูรณ์มากๆเลยพี่ใครเห็นในคลิปนี้แล้วนะครับผมติดต่อเข้ามาได้นะเรายังมีให้เลือกอีกหลายคันเลยนะฮะช่องเก็บแว่นตาเอ่ยนะครับผมไฟต่างๆนะฮะครบเลยครับ ครบทุกอย่างครับพี่เอาไปเติมน้ำมันขับกันอย่างเดียวได้เลยครับอ่ะเป็นยังไงกันบ้าง เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ พาชมแบบนี้แล้วชอบไหมเอ่ย ชอบรีโวคันนี้ไหมเอ่ย ถ้าใครชอบนะครับผมเดี๋ยวเราเอาราคาพิเศษกันไปนะฮะ กดไลค์กดแชร์วิดีโอคลิปนี้นะครับผมราคาพิเศษเลยนะฮะสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมวางเงินดาวน์เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ติดต่อเข้ามาได้เลยที่ ที อาร์ Car นะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะฮะฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ เอาว้าวแล้วก็ไป